แล้วก็ แบบถูกวาตภัยเนาะเออถูกวาตภัย แบบบ้านนายคำจริงนางเหลืองหนูทอง แบบว่าได้โดนฟ้าผ่า มีลมพายุมาเนาะ
ค่ะ
มีลมพายุมาแล้วก็โดนฟ้าผ่า ถูกไฟตายสองตัวที่ฟ้าผ่านะแล้วก็ผูกถูกแขนนายนายคำจริง
อ๋อ
แล้วก็ในหลวงได้บีบหาย อ่า
ในหลวงบีบหายเลย
ใช่ในแบบแขนนี่ยกแก้วน้ำกินก็ไม่ได้ พอถึงในหลวงมาลงแล้วในหลวงบีบแขนนายคำจริงหนูทองหาย แน่ได้บีบแขน แล้วถูกฟ้าผ่าสองครั้ง ฝ่ายตายสองตัว แล้วในหลวงได้มาปลูกบ้านให้หนึ่งหลัง นะ
ค่ะ
เออในหลวงมาปลูกบ้านให้หนึ่งหลังแล้วก็ มาซื้อ กระบือเหรอเราจะเรียกไง
กระบือ
เออเนาะ ซื้อกระบือให้สองตัวเผือก ตัว ดำตัว
อืม
แล้วชื่อมิ่งฝัน
ชื่อมิ่งกับขวัญ
เออตัวเผือกชื่อมิ่งตัวดำชื่อฝัน
ฝัน
อืม แบบพอ พอไปที่ท่านบอกกันนะไปที่ คือพานำหน้าฉันขึ้นไปบ้าน
อืม
เขาปลูกบ้านไว้ให้แล้วนะนำหน้าฉันขึ้นไปบ้าน ไอเราก็ไม่อยากจะขึ้นเนาะไอเราก็ไม่อยากจะเดินนะออกหน้าไปเถอะฉันจะไปยกบ้านให้
โอ
นะ
้
จะไปยกบ้านให้พอมาถึงมายืนอยู่เงี้ยมายืนอยู่ที่ระเบียงนะ
อืม
โอ้โห พ่อแม่ก็ตายจนหมดแล้วเนาะก็ยังไม่ทันเห็นแล้วอยู่ดีๆอยู่ในวังแท้ๆเราจะต้องมาเห็นในหลวงอยู่กงหน้าห่างเป็นศอก
อืม
น้ำตาร่วงเลยเนี่ย
อืม
น้ำตาร่วงเลยความดีใจนะ
อืม
น้ำตาร่วงเลยก็ก้มกราบ ก้มกราบก็เช็ดเลยรองเท้าให้คนละข้าง
อืม
นะผ้าที่ตะไบเขียงอะเช็ดรองเท้าให้คนละข้าง ก็กราบอีกทีนึง พอเราก้มเช็ดรองเท้าท่านก็ยื่นนะ
อืม
ยื่นเท้ามาหา แล้วก็ พอเหลียวอีกทีน้ำตาเราเนี่ยคอเบ้าเลยนะ แบบถึงยังไงก็ต้องจับให้ได้นะแบบมาอยู่ติดตัวเลยนะ
อืม อืม
จับเลยเฮ้ย จับบีบบีบไปถึงหัวเข่า เนื้อนี่นิ่มนิ่มท่านก็ยื่นมาให้จับ
อืม
แต่นี่ไอ้นาย ที่ผู้ว่านะผู้ว่าบอกว่าเหลืองไม่กล้าจัง ท่านรับเสด็จมานี่ไม่รู้ว่า เท่าไรเลยผมอายุจนป่านนี้ยังไม่เห็นคนไม่กล้าเท่ากับป้าเหลืองเลยป้าเหลืองนี่จับขาในหลวงได้เลย
อืม
จับได้นะ
อืม
ใครเขาไม่รู้ก็ ไม่เชื่อ
อืม
ตา ตาเบ็ด ไอ้ผู้ว่าเนี่ยแกเห็นชัดๆเลยแกขึ้นมาด้วยไง แกจะถามเลยนะ แกจะถามเลยนะ
เออ
บ้านหลังใหม่นี่ดีกว่าหลังเก่าไหม
อืม
แบบเรือปลายท่ายังอยู่ใช่ไหม
โอ้
ตอนนี้พ่อไอ้ ผู้ว่าเขาตอบแทนเลย
เออ
หลังเก่านี่ดีกว่าหลังหลังใหม่นี่ดีกว่าหลังเก่าเป็นกอง
เออ
อ่า
เออ
ตอนนี้หลังเก่าของเรานี่ ตั้งได้ตั้งข้าว คันเนาะ กับไม้ดีๆอย่างนั้นเลยไงอย่างนี้ไม้นี่เขาไปขอเรี่ยรายมา
อืม อืม อืม
เออ แล้วแล้วทำห้องน้ำก็ทันทางให้ทำห้องน้องห้องน้ำหมดเลยเนาะ